เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเราในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งปะกลังตัวกลางกันก่อนเลย มันนี่คือจุดที่ทีมของเราแสดงออกมาอย่างชัดเจนเลยว่าต้องการกำลังเสริมเข้ามาเพิ่มเติมในช่วงซัมเมอร์นี้และหนึ่งในตัวเลือกที่เราหมายปองอยู่ก็คือริคคาโด คาราฟิออรีปะกลังตัวเก่งของทางโบโลญญาที่มาโชว์ฟอร์มเทพได้ในการแข่งขันศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร 2024 ร่วมกับทีมชาติอิตาลีในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามอุปสรรคใหญ่สำหรับดีลนี้ก็คือการที่ใจของนักเตะเหมือนจะลอยไปอยู่กับทางคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกของเราอย่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลมากกว่าโดยพวกเขาก็สามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันมานานหลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้แล้วอีกด้วย แต่สิ่งที่มันยังติดปัญหาอยู่ก็คือการเจรจาในเรื่องของค่าตัวทำให้ดีลนี้ต้องลากยาวออกมาและยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเราก็คอยเกาะติดสถานการณ์อยู่อย่างใกล้ชิดด้วยเพื่อการเจรจาดังกล่าวข้างต้นนั้นมีอันจะต้องประสบความล้มเหลวไปเราก็จะพร้อมที่เข้าไปเสียบแทนที่ แต่ล่าสุดตามการเปิดเผยจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดก็ออกมายืนยันแล้วว่าในตอนนี้ทางเดอะกันสเนอร์เองสามารถหาจุดลงตัวในเรื่องค่าตัวกับทางโบโลญญาได้แล้วทำให้ดีลนี้ใกล้จะสิ้นสุดลงเต็มที เข้าใจว่าในเวลานี้อาร์เซนอลใกล้บรรลุข้อตกลงในเรื่องค่าตัวของทางริคคาโด คาราฟิออรีกับทางโบโลญญาได้แล้วโรมาโนโพสต์ยืนยันอย่างชัดเจนผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง การพูดคุยร่วมกับอเลสซานโด ลุชชีเอเย่นส่วนตัวของนักเตะหลังจากนั้นก็ได้ผลออกมาเป็นเชิงบวกอย่างยิ่ง นั่นทำให้การที่สโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลเองจึงมีความมั่นใจอย่างมากว่าจะสามารถปิดดีลนี้ลงได้สำเร็จเงื่อนไขส่วนตัวยังคงตกลงกันได้หมดแล้วโดยจะเป็นสัญญายาวไปถึงปี 2029 ทั้งนี้หลังโพสต์ดังกล่าวออกมาได้เพียงไม่นานโรมาโน่เจ้าเก่าหน้าเดิมก็ออกมายืนยันอีกครั้งและหนนี้เขาก็ลงลึกรายละเอียดในเรื่องของค่าตัวซึ่งคงจะทำให้ลิเวอร์พูลของเราต้องเบนไปหาเป้าหมายเป็นนักเตะคนอื่นแทนต่อไป ข่าวเจาะพิเศษอาร์เซนอลและโบโลญญาสามารถตกลงค่าตัวของทางริคคาโด คาราฟิออรี่ได้แล้วเหมือนอย่างที่มีรายงานข่าวออกไปก่อนหน้านี้โรมาโน่โพสต์ยืนยันซ้ำเข้าใจว่าค่าตัวจะอยู่ที่ 40 ล้านยูโรบวกกับเงื่อนไขเพิ่มเติมอีก 5 ล้านยูโรและเงื่อนไขส่วนแบ่งค่าตัวหากมีการขายเข้าต่อไปในอนาคตข้างหน้า ขั้นตอนสุดท้ายที่จำเป็นสำหรับการย้ายทีมในครั้งนี้ก็คือการต้องให้ทาง FC บาเซลและโบโลญญาตกลงเงื่อนไขการจ่ายเงินในส่วนแบ่งค่าตัว 50% ของเขาจากนั้นก็ here we go กันได้เลย ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่สำหรับแนวรับของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อหมีจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดภายในทีมของเราเองกันบ้าง นั่นจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากทางเวอร์กิลฟานไดปะกลังกัปตันทีมของเรานั่นเองหลังจากอนาคตของเขาก็เกิดความไม่แน่นอนขึ้นมาอย่างหนักเมื่อปัจจุบันเจ้าตัวเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์อีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นและจนถึงตอนนี้การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆออกมาให้เราได้ชื่นใจกัน ขณะเดียวกันหลังจบการแข่งขันในศึกยูโร 2024 ในช่วงซัมเมอร์นี้ที่ประเทศเยอรมันตัวของทางฟานไดเองก็ยังได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบกำกวมเกี่ยวกับอนาคตของเขาจนทำให้สื่อหลายสำนักนำไปตีความคำพูดของเขากันต่อต่างๆนานาว่ามันอาจจะเป็นการส่งสัญญาณถึงความต้องการย้ายทีมของเจ้าตัวในอนาคตอันใกล้หรือไม่อย่างไรกัน ผมจะคิดอย่างละเอียดรอบคอบในช่วงซัมเมอร์นี้นะว่าผมจะต้องการทำอะไรต่อไปทั้งในระดับสโมสรและในฐานะนักเตะทีมชาติด้วยฟานไดได้กล่าวเอาไว้ณช่วงเวลานั้น ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเดวิดลินส์เหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังซึ่งปัจจุบันเขาก็ย้ายมาทำงานให้กับทาง This is Anfield สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ออกมายืนยันข้อเท็จจริงในประเด็นนี้เลยว่าสิ่งที่ตัวของฟานไดได้พูดเอาไว้ดังกล่าวข้างต้นนั้นมันเป็นเพียงอารมณ์ร่วมของเขากับการแข่งขันในศึกยูโร 2024 เท่านั้นเมื่อทีมชาติเนเธอร์แลนด์เพิ่งจะตกรอบตัดเชือกในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวแต่สิ่งที่เจ้าตัวคิดและมีความต้องการนั้นมันยังคงเหมือนเดิมนั่นก็คือการอยู่โยงกับสโมสรของเราต่อไปและในทางเดียวกันเขาก็พร้อมที่จะขยายสัญญาระยะยาวเพื่อให้สามารถรับใช้ทางลิเวอร์พูลต่อไปในอนาคตข้างหน้าอีกด้วย เวอร์กิลฟานไดมีความสุขอย่างมากกับทางลิเวอร์พูลนะลินส์กล่าวยืนยันอย่างชัดเจน นอกจากนี้เขาก็ยังคงมีความต้องการที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรของเราต่อไปอีกด้วยสิ่งที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นั้นมันเป็นเพียงแค่ความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับอนาคตของเขาหลังเขารู้สึกไม่มั่นคงที่เพิ่งจะผ่านทัวร์นาเมนต์สำคัญมา แต่ใจจริงของเขาเองยังคงต้องการอยู่ยงในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปและเจ้าตัวก็พร้อมที่จะฝากอนาคตของเขาเอาไว้กับสโมสรแห่งนี้ เมื่อพูดถึงแนวรับของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูในส่วนของเกมรุกซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ทีมของเราให้ความสำคัญด้วยไม่แพ้กันในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ หลังจากมันพิสูจน์มาแล้วว่าทีมของเรามีปัญหาอย่างชัดแจ้งในเรื่องของการจบสกอร์ในจังหวะสุดท้ายเพราะแม้จะสามารถสร้างสรรค์โอกาสในการเข้าทำได้อย่างมากมายแต่มันกลับสวนทางกันกับอัตราส่วนในการแปรเปลี่ยนโอกาสเหล่านั้นให้กลายมาเป็นประตู ก่อนหน้านี้หนึ่งในนักเตะที่มีข่าวหนาหูกับทีมของเราก็คือนิโก้วิลเลียมส์ปีกตัวเก่งจากทางแอตเลติกบิลเบาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเขากลายมาเป็นแกนหลักสำคัญที่ช่วยให้ทัพกระทิงดุทีมชาติสเปนผงาดคว้าแชมป์ยูโร 2024 มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ด้วยการทำสถิติชนะรวดทุกนัดตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มไปจนกระทั่งรอบชิงชนะเลิศ นั่นทำให้หลายสโมสรหันมาจับจ้องหวังจะเซ็นสัญญากับเขาและหนึ่งในนั้นก็รวมถึงลิเวอร์พูลของเราด้วย แต่ล่าสุดตามการเปิดเผยของทางแกรมไบลี่กูรูด้านการซื้อขายคนดังก็ออกมายืนยันว่าโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะได้ลายเซ็นของนักเตะรายนี้ไปครอบครองนั้นมีน้อยมากเพราะตัวของเขาเองอยากจะย้ายไปอยู่กับทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนามากกว่าทำให้เงื่อนไขต่างๆดูจะไม่ค่อยเป็นใจนัก มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าเหนื่อยหรืออะไรเลยนะมันก็เป็นแค่เพราะว่านิโก้วิลเลียมส์ไม่ได้อยากจะย้ายไปที่ประเทศอังกฤษที่เดียวที่เขาอยากจะไปอยู่ด้วยก็คือบาร์เซโลนาไบลี่กล่าว มันก็ง่ายๆแค่นั้นเลยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่านี่เป็นลิเวอร์พูลหรือสโมสรอื่นใดเขาไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำว่ามันจะมีทีมไหนบ้างที่ให้ความสนใจในตัวเขาอยู่ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันก็เป็นเพราะเขาไม่ได้อยากจะมาอังกฤษแค่นั้นเลยเขาแค่ต้องการจะไปอยู่กับบาร์เซโลนา ผมคิดว่าลิเวอร์พูลเองก็สามารถที่จะทุ่มค่าเหนื่อยให้ตามที่เจ้าตัวต้องการได้อย่างสบายและอันที่จริงทุกสโมสรในพรีเมียร์ลีกก็สามารถที่จะทำเช่นนั้นได้โดยซ้ำไป แต่ต่อจะให้มันเป็นอย่างนั้นจริงแต่เจ้าตัวเองก็จะไม่เซ็นสัญญาด้วยเพราะสำหรับตัวของเขาแล้วเงินไม่ได้เป็นปัจจัยหลักและมันก็ไม่ได้มีความหมายกับเขามากขนาดนั้น ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวใหญ่ที่กลายมาเป็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งของสื่อแทบทุกสำนักตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากับการไล่ล่าตัวทาเคฟุสะคุโบะปีกทีมชาติญี่ปุ่นของทางเรอัลโซเซดัดจากสโมสรของเรา เมื่อต้นเรื่องมาจากทางสปอร์ตนิชิแอนเน็กซ์สื่อจากประเทศญี่ปุ่นเองที่เป็นต้นทางรายงานข่าวออกมาก่อนเพื่อนเลยว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอที่ตัวเลขถึง 65 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 54 ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญาคว้าตัวทางคุโบะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกให้กับทีมของเราในช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะเดียวกันทาง Liverpool.com สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ออกมาเน้นย้ำในประเด็นเดียวกัน แต่มีการลงลึกไปในรายละเอียดอีกด้วยว่าค่าตัวดังกล่าวข้างต้นของทางคุโบะนั้นจะสร้างสถิติใหม่ให้เขากลายมาเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของนักเตะเลือดซามูไรตลอดกาลอีกด้วย ขณะเดียวกันในส่วนของค่าเหนื่อยนั้นทางยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเราก็ได้เตรียมการเอาไว้พร้อมในทุกด้านแล้ว หลังจากเราเตรียมจ่ายเงินให้กับเขาเป็นตัวเลข 12.5 ล้านปอนด์ต่อปี เช่นเดียวกันกับการยื่นข้อเสนอเป็นสัญญาระยะยาวให้เจ้าตัวพิจารณาถึง 5 ปีด้วยกัน ซึ่งจะผูกมัดเขากับสโมสรไปจนกระทั่งช่วงซัมเมอร์ของปี 2029 เพื่อหวังจะใช้ข้อเสนอนี้ในการมัดใจเขา แน่นอนว่านี่จะกลายมาเป็นบิ๊กดีลที่สามารถสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับทีมของเราได้ประจำช่วงซัมเมอร์นี้เลย เพราะตัวของทางคุโบะเองก็ได้รับการยกย่องจากสื่อในลีกบ้านเกิดว่าเป็นลิโอเนลเมสซี่ในเวอร์ชั่นคนญี่ปุ่น และเขาเองก็เพิ่งจะมีอายุอานามเพียงแค่ 23 ปีเท่านั้นทำให้ถูกทางลิเวอร์พูลวางตัวเป็นทายาทในระยะยาวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในถิ่นแอนฟิลด์อีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ